วันนี้ผมก็จะเอาตัวละครมานำเสนออีกแล้ว เออ เพจนี้นี่มันชอบนำเสนอจริงๆ ช่วงนี้ผมก็ซุ่มเล่น Naga offlane นะ เพราะว่าเบื่อจากตัวละครเดิมๆ จุดเด่นของ Naga เนี่ยก็สามารถฟาร์มซ่อมได้นะ ถ้าแพ้เลนแบบรุนแรง สามารถแยกร่างเข้าแคมป์ป่าได้ครับ อย่างในภาพก็จะเห็นว่าตัวปลอมนี่เวลาเราตีมันก็สลัดน้ำนะทุกตัวเลย อย่างเช่นเลนนี้ผมเจอฟิลเลตวอยผมก็จะดัน creep เข้าป้อมไปนะครับ หลังจาก creep เข้าป้อมผมก็จะรีบมาฟาร์มแคมป์อ่าถ้าทีมตรงข้ามไม่บล็อกก็แปลว่าผมได้ฟาร์มฟรีไปเรื่อยๆนะ ในระหว่างที่ creep เข้าป้อมเนี่ยก็จะมีการ spam จาก support ของเราเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีเลนอื่นมากวนเนี่ยก็วอยก็ไม่ได้ฟาร์มง่ายๆครับ อ่าอย่างเช่นตอนนี้ mid เขาก็มองเห็นแล้วว่าเลนบนเนี่ยเป็นปัญหาเนาะเขาก็มา gank อ่าไป delete ตัว support ออกให้หน่อยอะไรเงี้ย ฟาร์มยากว่ะวอยบอก <laughs> มาฆ่าให้หน่อย อันนี้ก็โดนฆ่าไปครับ ต้นเกมนี้ก็ต้องยอมยอมตายไปก่อนนะ เพราะว่าเลือดเราน้อย นาทีผ่านไป mid เราก็ไม่น้อยหน้านะ ก็พยายามมา gank เหมือนกัน อยากได้ฆ่าเหมือนกัน อ่าเราก็อัพ ulti ไว้ครับ เพราะว่าเห็น mid เดินขึ้นมาผมก็เลยอัพ ulti ถ้า mid ไม่เดินมาเนี่ยผมจะไม่อัพนะ อ่าจังหวะนี้เราก็ไปเซตหลับให้ครับ เดินนำหน้าไปเซตหลับ อ่า ข้อดีของ ulti ก็กลายเป็นอ่า reset team fight ได้นะอ่า set fight ได้ง่ายๆ หลังจาก support ตายวอยก็ไม่ได้ฟาร์มง่ายๆครับ ผมก็เนี่ยมาดัน creep เข้าป้อมตลอดเวลา แต่ถ้า support เราอยู่เขาก็จะกวนให้นะ ไม่ให้วอยฟาร์ม ส่วนเราก็ฟาร์มแคมป์ไปครับ ทำอย่างนี้จนกว่าป้อมจะแตก หลังป้อมแตกแล้วก็ผมจะดันมาเรื่อยๆนะอ่าถ้าเจอวอยผมก็เริ่มอัพตาข่ายแล้ว อัพไว้สอง เนี่ยก็เก็บ kill ไปได้ครับ เดี๋ยวนี้ patch นี้มันดีนะ เวลาเราปาตาข่ายใส่อะมันก็จะดึงเข้ามาหาตัวเราได้ อ่าหลังจากป้อมแตกไปผมก็ ดันไปเรื่อยๆครับ ไม่กลับบ้านนะ พยายามอย่ากลับบ้านนะครับ อันนี้เรามาทำ space ตีให้ทีมตรงข้ามเขามากันหน่อย มาซี่ทนไม่ไหวก็ก็มาครับมาเรื่อยๆ <laughs> ว้ามาสองตัวแล้ว จังหวะนี้ support ทีมตรงข้ามก็จะมา เคลียร์ map นะ เพราะว่าตอนนี้เราซุ่มไงเราซุ่มโจมตีอยู่เรามาสามคน ปาร์ตี้เรามาสามคน แล้วก็มาปักวอร์ดคุมไว้หมดแล้ว ใครมาเราก็รู้หมด เนี่ยครับ ulti แล้วก็ set reset ไว้นะ ง่ายครับ <laughs> ถ้าตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละ อ่า ส่งร่างแยกไปป่วนนะ ไอ้ร่างแยกเนี่ยมันมีวิธีเซตนะครับ อ่า เราจะบังคับเฉพาะร่างแยกหรือบังคับทั้งหมดเลยมันทำได้นะ อ่า สำหรับใครอยากให้ผมทำให้ดูก็พิมพ์บอกไว้นะ ผมจะทำคลิปแยกให้อีกที อันนี้ผมก็มาหลบเติมเลือดนะ ในมุมมองของ offlane เนี่ย ตอนนี้เราทำสำเร็จแล้ว ทีมตรงข้ามมาหมดเลย sniper ครับ เน่โดนตาข่ายระดับสามเข้าไป ก่อนตายก็ยิง rune ทิ้งนะ โอ้โห เสียดาย นะครับ ข้อดีของนากานะ เนี่ย ตาข่ายมันรีไวเนี่ย เห็นปะ ผมอัพเต็ม อัพสะบัดน้ำแค่สองเนี่ย เพราะว่าเราต้องมาเจออย่างนี้ไง เวลาเขามาไล่ฆ่าเรา เรากดแยกร่างแล้วก็ฆ่ามันเลยครับ เนี่ย สิบหกนาทีมีมันต้านะครับ ยังไม่ได้ฟาร์มป่าบ้านตัวเองเลยนะ ข้างล่างนี่ปล่อยฟรี ปล่อยว่างนะครับ อ่า carry ได้ฟาร์ม mid ได้ฟาร์ม อะไรเงี้ย อ่ะ ตอนนี้เรามีมันต้าแล้วเนาะ เราก็เปรี้ยวได้ อ่า เราดันลึกได้ อ่า support เราก็ปักวอร์ดไว้หมดแล้ว ถ้าสังเกต minimap อ่ะ ข้างล่างโดน โดนตุ๋ยนะครับ ไม่มีการ warp แน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ปาร์ตี้เรา ปล่อยมันครับ ปล่อยมันตาย <laughs> เรามาทำหน้าที่ของเราให้สำเร็จดีกว่า นะครับ ผมก็ปวนๆครับเนี่ย ทีมตรงข้ามไม่เป็นอันฟาร์มอ่ะ เพราะว่า carry มันเยอะ ถ้าไม่มีใครมาเฝ้าก็ป้อมแตกทิ้งอะครับ ไว้ก็เหมือนจะรอดครับ โดนเซตครับ นี่ แยกล่างแล้วก็ปาตาข่ายไว้ครับ แล้วก็ตี ง่ายๆครับ เห็นไหม มัน มันง่ายมาก เอ่อ ตัวเป็นตัวที่ไม่ค่อยลงทุน อยู่ดีๆก็โหดเลย เนี่ย ปาตาข่ายแล้วก็ดึงมาฆ่าได้ด้วย โคตรดี เนี่ยผมใช้ตัวปลอมเล่นตลอดนะ ก็ เนี่ย support วิ่งตามมาก็โดนไปครับ ปาตาข่ายแล้วก็ดึงมา เนี่ยครับ เอาไว้เล่นแก้เบื่อนะ สนุกดีนะ เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เซตคิวอะ มันเพิ่งสิบกว่านาทีเอง แล้วก็ทีมตรงข้ามเขาฟาร์มไม่ทันนะครับ เรามาไวกว่า เดี๋ยวพอป้อมแตกปุ๊บ แล้วก็เปิดป่าแบบกว้างเลย ป่าซีกซ้ายเนี่ยเป็นของเราแล้วนะครับ เราจะฟาร์มตรงไหนก็ได้ ตอนนี้เท่ากับทีมตรงข้ามเนี่ยไม่มีที่ฟาร์มแล้วนะ ตรงซ้ายเนี่ย ถ้าเขาจะฟาร์มเขาต้องไปฟาร์มข้างล่างครับ
Hope for Dire's middle tower.
ถ้าเขาไปฟาร์มครับ ผมก็ไปตีป้อมอะครับ
Dire's structures are fortified.
ผมสังเกตเห็นว่าไอ้ข้างบนมันปลอดภัยแล้ว
Dire's middle tower
เดี๋ยวผมไปทำ space ข้างล่างดีกว่า เนี่ย ถ้าดูใน minimap เนี่ย ก็คือ โอ้โห สว่างจ้าอะไรข้างบนเนี่ย อ่ะ แล้วก็ดันเลนไปเรื่อยๆนะ ก็ดูแคมป์ creep ว่า เอ้ย มี creep อยู่หรือเปล่า แล้วก็ส่ง creep ไปฟาร์ม เอ้ย ส่งตัวปลอมไปฟาร์มได้นะ ตอนนี้ support เราก็ตามมาเนาะ เพราะว่าข้างบนไม่มีอะไรทำนะครับ ถ้าเจอตัวนี่ก็คือโดนตาข่ายแน่ๆ
Hey, I'm easy. Stretch.
แล้วอีกอย่างเลย เวลามันไล่ตาข่ายอ่ะ มันไล่ไกลมากเลยนะ ปาติดตัวแล้วก็ดึงมาให้เพื่อนทุบ ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็น Heart นะ เพราะว่าผมจะขึ้นไปตีป้อมแล้ว เวลาผมเล่น offlane เนี่ย ผมก็จะชอบออก Heart นะ เวลาได้ Heart เมื่อไหร่เนี่ยก็คือสามารถไปยืนหน้าป้อมได้เลย
Dire's bottom tower.
เนี่ยสังเกตดูผมจะยืนในพื้นที่ที่มันอันตรายตลอดนะ ทำให้ทีมตรงข้ามมันมาเปิดเราได้ง่ายๆอ่ะ เห็นปะ เวลาเขาเล่นเขาจะได้เล่นเราคนแรกอ่ะ นี่ผมก็ไม่ตายนะ จะวาร์ปหนี เอ้ย แม่งโดนซูม กินยาเข้าไปครับ แล้วก็จะซื้อ Heart เลยนะ เวลาเราจะตายแล้ว รู้จักเดินนี้เลยนะ บางคนนี่เล่นแท้งนี่ ไม่ ไม่หนีเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ผมจู๊เก่งไง ผมเลยรอด นะครับ ยี่สิบสาม นาทีนะ ผมมี Heart หนึ่งก้อนกับมันต้านะครับ
Bottom tower is under attack.
ตอนนี้ก็บังคับตีป้อมเลยครับ บังคับบวกนะ
Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom tower.
carry ทีมตรงข้ามยังเป็นตัววุ้นอยู่เลย ยังไม่คลอด <laughs> ไม่ทันหรอกเกมเนี้ย ข้างล่างแตกใช่ไหม แล้วก็มากลางต่อครับ เอาออกให้หมด เนี่ยผมมี Heart แล้วแทงป้อมสบายครับ ตัวปลอมก็เลือดเด้งด้วยนะ อาซี่ครับ มาแล้วเปิด บี เค บี ลุยเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้ เห็นไหม ทีมตรงข้ามเขาไม่มีไอเทม จะเล่นยังไงมันก็เล่นลำบากครับ carry เขาเยอะ rank น้อยๆก็เล่นประมาณนี้ ผมชอบมากเลยครับ เล่น rank น้อยๆเนี่ย เวลาผมจะ rank ขึ้นเนี่ย ผมจะไปเอาลงครับ ไปโซโล่แล้วก็เอา rank ลง <laughs> แล้วก็วนเวียนอยู่แถว rank นี้แหละ เห็นไหม เรามี hard เราขึ้นป้อมได้ครับ นี่ ป้อมตีเราไม่เจ็บ เนี่ยสังเกตการยืนของผมดีๆนะ เนี่ยผมจะยืนรอไล่ skill ตาข่าย เนี่ย ใครเดินเข้ามาในสุ่มเสี่ยงเนี่ย ก็คือโดนนะ ทีมตรงข้ามเขารู้ดีนะครับ เขาก็เลยไม่มาใกล้นะ แต่เห็นได้ว่าผมเนี่ยตีเบามากเนี่ย กว่าป้อมจะแตก แต่ก็ยืนเนี่ย เพราะว่ามี hard บังคับไฟครับ ไฟครับ อ่า เห็นไหม ทีมตรงข้ามเขาไม่มีไอเทม มันก็ต้องมีคนคะยั้นคะยอกันมาบวกกันแหละ เป็นเชิงแบบจิตวิทยาอะไรเงี้ย ตอนนี้ทีมตรงข้ามน่าจะพูดว่า เอ้ย offlane มึงเปิดสักทีดิ เออ มาซี่ทนไม่ไหว เข้ามาแล้วครับ นี่
It's not even my birthday.
แล้วก็ set set fight ครับ นี่หลับให้ บี เค บี มันหมดนะ เซตตาข่ายดึงเข้ามาครับ
Got a bit caught up here.
skill หลับนี่ใช้ดีๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมใช้เพื่อ อ่า คัด คัดตัวที่ไม่มี บี เค บี ออก เพราะว่ามาซี่มันเปิด บี เค บี เข้ามาไง อ่า มันก็เลยกลายเป็นว่ามาซี่เข้ามาคนเดียว มันก็เลยกลายเป็นเหมือนโง่นะ แต่จริงๆเขาไม่ได้โง่นะครับ เพราะว่าผม อ่า กดหลับไม่ให้ไอ้พวกข้างหลังมาช่วยมาซี่นะ นี่บังคับจบเลยครับ ยี่สิบหก นาทีอ่า วอยมาครอบครับ ครอบ support ไม่มี damage นะ เวลสิบสี่เอง ทีมตรงข้ามทะเลาะกันเองครับ ตีฟกันเองนะ <laughs> เออ เนี่ยการที่เรามายืนในบ้านของเราเนี่ย มันก็เป็น space ให้ space ฟาร์มเหมือนกัน เห็นปะ เขามาช่วย เขามี item อะไรเงี้ย เดี๋ยวดิ ปาตาข่ายโคตรไกลอ่ะ <laughs> อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมมีไอเทมสามชิ้นเลยนะ มีแยกล่างฮาร์ด บัตเตอร์ไฟ <laughs> รวยจัดเกมนี้
Dire's ancient is under attack.
อ่า รู้สึกว่าดันไม่ได้แล้ว ลงมาดันข้างล่างครับ เสียเวลาครับ มาฟาร์มดีกว่า ไอ้ดีฟาร์มของผมก็คือดันเลนไปเรื่อยๆนะ ยังไม่เข้าป่าเลยนะเกมเนี้ย เนี่ยผมก็ยืนแบบเสี่ยงเสมอนะ ยืนให้เขาซูม ยี่สิบแปดนาทีครับ มีไอเทมสามชิ้น แล้วก็มาตีป้อมเลยครับเนี่ย ให้ทีมตรงข้าม spam skill เล่น เหมือนเดิมครับ รอมาซี่เขาเปิด บี เค บี มาแล้วเราก็กดหลับ นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำ
Dire's top tower
ทีมตรงข้ามช่วยมาซี่ไม่ได้นะ เพราะว่า <laughs> ไม่มี บี เค บี หลับเหมือนกัน ส่วน ส่วนตัวเราก็ไม่ต้องหิวนะ เราจะตีป้อมอย่างเดียวครับ เราบังคับจบ
Is gone. Dire's bottom barracks are under attack. Dire's bottom barracks has fallen.
ตีป้อมก็เหมือนจะเบาแหละ แต่เราก็ตีไปเรื่อยๆไง คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงขนาดนี้นะ อ่า สำหรับใครที่เบื่อๆ ก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ Naga offlane เออ เอาไว้ดันเลน ทำ space สำหรับผมปี สองพันยี่สิบห้า Naga ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบกได้พอสมควรเลยนะ สำหรับใครมีคำถามอะไรก็เม้นไว้ก็ได้ครับ หรือว่า inbox มาส่วนตัวในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ
Is the Dire Ancient about to fall? Dire's Ancient is under attack. Dire's fight to protect their ancient. Radiant structures are fortified. Victory goes to the Radiant!